ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมวันนี้ผมมินี่ครับผมอ่าประทัดกัปตันฮุกนะผมทานแบบเก่าแล้วก็แบบใหม่นะดูครับผมไอเนี้ย นี่ครับผมอ่าตัวนี้คือแบบว่าดูครับผมดำปิ๊บปีเลยมีดินปืนเข้าไปนะผมก็เลยแบบว่าทำให้มันดำนะกัปตันฮุคครับผม นี่ก็ของใหม่หน่อยนะผมก็อย่างที่บอกนะผมหลังจากคลิปที่ผ่านมานะผมก็คือผมได้ลองแกะแล้วก็มันติดไม่ถึงสิบกว่านัดหรือเปล่านะเนี่ยผมแล้วอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาลองแกะดูแล้วก็จะมาจุดใหม่อีกรอบนึงนะผมมาดูกันว่าจะติดหรือเปล่าหรือว่าจะทำให้ผมแบบว่า เล่นๆไปเลยนะผมยี่ห้อ เนี่ยยี่ห้อเนี้ยผมโอเคนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมเดี๋ยวจะติดสักกี่นัดนะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วอินโทรมา โอเคนะผมมาตอนนี้นี่ครับผมสองกล่องได้อยู่ตรงนี้แล้วนะอ่าเดี๋ยวเราวางก่อนนะ อ่าวางสักประมาณนี้เนาะ โอเค โอเคมาเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันนะผม นี่เอารุ่นเก่าก่อนเนาะเอาแบบนี้ก่อนนะผมเอาที่มันมีสีดำๆหน่อยนะ อ่า คิดว่าติดไหม โอ้โหดูดิมีดินปืนเข้าไปเพราะผมใส่กระเป๋าแล้วก็ถือไปมาผมอ่ะทิ้งไปก่อนนะฮะ ดูดิ โอเคนี่ถ้ามันแกะแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นี่เองโอ้โหของใหม่เลย แกะออกมาโอ้โหนี่ครับผม นี่คือแบบนี่ครับผมสีแดงนะ ดูทางด้านของ แบบรุ่นใหม่ครับผม อันนี้ผมจะจุดหมดเลยนะพี่น้องอืม เพราะว่าคลิปที่แล้วมันทำให้ผมแบบ ไม่สบายใจอะครับพี่น้องฮะเพราะว่ามันติดไม่เยอะอะครับ อันนี้ก็สีแดงครับผมนี่แต่ถ้าเป็นจงสลากก็คือมันจะสีเขียวนะเออมันจะสีดำนะผมอ่ะ เห็นกล่องสีเขียวพูดเป็นสีเขียวเลยผมอ่ะเอามาหน้าที่หนึ่งดูผมดูสีดูนะลองสังเกตสีครับผมอันนี้จะเข้มกว่าอันนี้มันจะดำแบบว่าดำนิดหน่อยเนาะ อ่ะเอาแบบเก่าก่อนนะ เอามาจุดกันเลยครับผม โอเคโยงไป ติดไหมไม่ติดเฮ้ยติด ติดอยู่นะ มา โยนไป ติดไหม ติดอยู่ โอเค โยนไป ติดอยู่ โอ้โหแม่งไอ้นี่ไงขึ้นเป็นวงกลมเลยว่ะ อีกนั้นนึง เฮ้ยติดหมดไว้แบบเก่าติดหมดไว้พี่น้อง ไม่ติดเฮ้ยติดอยู่ ติดอยู่นะ เป็นไงดันไหมพี่น้อง เอาไป ติดอยู่ ง่าย อีกนัดนึง ใกล้จะหมดละ ติดอยู่ โอเคนี่ไง อันนึง โอ้โหคว้าง ได้อยู่ โอเค โอ้ยเอ้ยอันนี้ทำไมเป็นแบบนี้วะ ใกล้จะหมดแล้วนะเฮ้ยแบบเก่าติดหมดเลยนะพี่น้องดูดิโอเคเอาไหม โอ้ โอเค มา โอ้โห เออมันต้องแบบนี้ดิ เออกล่องที่เราเป็นไรวะเออกล่องนี้ไม่มีปัญหาเนี่ยดูดิ เนี่ยโหติดหมดเลยนะ ไป โอเค ไป เอ้ยจะหมดแล้วนะ เอ้ยทำให้ผมเล่นกับตังกับตังฮูอยู่ ติดอยู่ ไป โอ้โหลูกนี้มันรู้สึกว่าดังมากเลย ไป ได้ไหม เอ้ยดับเว้ยดูดูดูดับเว้ยดับดับ นั่นนี่ดับว่ะพี่น้องเอาไหม ไปดับไปหนึ่งนั้นนะผม โอ้ เศษดินมากระจุยกระจายเลย เหลือสี่นะสุดท้ายครับผม แบบเก่านี่ดีนะ ไป ไปไกลๆหน่อย โอ้โห โค เออมันต้องแบบนี้ดิเออไป ไป ไป โอเคครับผมจะประมาณนี้นะฮะคือแบบเก่า มียี่สิบนัดสรุปคือติดไม่ติดไม่ติดแค่นัดเดียวนะ นี่ไง ดี แสดงว่ากล่องที่ผมซื้อต้องเป็นแบบใหม่ๆแบบนี้แน่เลย ใหม่ๆแบบนี้แน่เลยก่อนที่ผมจะจุดเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าบริษัทเดียวกันหรือเปล่าที่นำเข้านะผม เป็นบริษัทเดียวกันนะผมที่นำเข้านะผมแต่ผมไม่ทราบสาเหตุเลยนะว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะผมก็คือแบบว่าคลิปที่แล้วไม่ติดเลย ติดนิดเดียว ไม่คุ้มเลยครับผมอ่ะมาดูทางด้านของรอบนี้กันนะอันนี้ไม่ติดแค่นัดเดียวโอเคผ่านผมให้ผ่าน มาดูทางด้านของ แบบใหม่ดูดิถ้าติดห้านัดอย่างเงี้ยโอเค ผม พอแล้วล่ะอ่ะ โอเคติดอยู่นะเดี๋ยวเราลองสุ่มดู สุ่มสุ่มเอาข้างล่าง ขึ้นมา เอา กัปตันฮุกรอบนี้ทำไมติดวะ โอเค แสดงว่าใช้ได้นะพี่น้องดูดีโอ้โหผมยังต้องซื้ออีกแล้วไอ้คลิปนั้นทำไมเป็นแบบนั้นวะไอ้กล่องนั้นเออผมก็สงสัยเอาใหม่นั้นหนึ่งดิ ดู ที่ผมมาทำคลิปแบบจริงๆจังๆแบบนี้ทำเป็นติดทุกนานนะ กะว่าจะเลิกซื้อซะหน่อยอ่ะ เอาใหม่นะหนึ่ง โอ้โห โอเค ผ่านนะผมให้ผ่านนะ อีกนัดหนึ่งดิ <laughs> สุดท้ายจริงแล้วล่ะรอบนี้พอเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะ อ่าติดนิดเดียว โอเคไปพอ จุดไม่หมดนะ พอเดี๋ยวถ้าจุดหมดไม่ได้เราต้องไปจุดที่อื่นต่อนะผม ต้องทดลองอย่างอื่นต่อนะผม โอเคนะฮะนี่ครับผม โอเคนะผมก็สรุปคือเออก็ยังใช้ได้อยู่นะแล้วไอ้คลิปก่อนหน้านั้นเป็นไรวะไอ้กล่องน้ำเป็นไรวะดูครับผมกล่องนี้คือติดหมดนะอันนี้ไม่ติดแค่นัดเดียว นี่ไงเศษอยู่ที่นี่ครับผมนี่ฮะ นี่ฮะ นี่เต็มไปหมดเลยนี่ที่ประทัด ข้าวแบบนี้มันจะเป็นสีเทาๆไงเออดูฮะดู นี่ เศษนี่ใช่หมดเลยนะ โอเคครับผมจับประมาณนี้ผมสรุปคือ กัปตันฮุกยังน่าเล่นอยู่นะเออถ้าใครดวนซวยไปก็แบบว่าไม่ติดนะเออก็เหมือนอย่างที่คลิปอะแต่ถ้าใคร ก็โอเคถ้าซื้ออันที่มันดีๆหน่อยได้ดินปืนอัดดีแล้วก็ติดแบบที่ผมจุกไปเมื่อกี้แบบนี้ก็ดีก็โชคดีไปนะครับผม ก็ลองดูแล้วก็ไปซื้อเอานะผมว่าใครเคยเจอแบบนี้บ้างครับผมแบบว่าติดบ้านไม่ติดบ้านแบบนี้ถ้าไม่ติดแค่น้ำสองน้ำก็โอเคยังพอว่าได้อยู่แต่ คลิปนั้นคือมันหนักจริงๆเนาะโอเคนะผมก็เลยคลิปนี้ผม มาอ่านอีกรอบใหม่ดีๆแล้วก็มาแกะให้ดูกันเลยนะผมว่าแบบเก่าหรือว่าแบบใหม่ดีสุดนะผมสรุปคือก็ดีทัก แบบเก่าแล้วก็แบบใหม่นะผม ไปไปหาสาเหตุเอาแล้วกันว่าไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรเนาะแบบว่า ไม่ติดเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ